สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆที่ชม ในช่องพี่ตั้มจับมือทำนะครับ วันนี้วันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ปี 64 ช่วงโควิดเช่นเคย วันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมนะครับ ก็ได้มาทำการจัดการตัดหญ้านะครับ ที่ผมได้ปลูกกล้วยไว้บริเวณหน้าบ้านนะครับ เพราะหญ้ามันรกเหลือเกิน ซึ่งสวนกล้วยสวนนี้ผมก็ได้ทำการปลูก เป็นกล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยน้ำว้าเตี้ย กล้วยหินนะครับ ผสมผสานกัน ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่ปลูกโดยที่ว่าไม่ได้รดน้ำนะครับ ขุดหลุมแล้วฝังหน่อเลย ให้เทวดารดน้ำนะครับ ก็ตามยถากรรมแต่ผลที่ออกมาก็โอเคนะครับ ใช้ได้ ก็ มี หน่อแตกออกมาแล้วก็แทงปลีให้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจนะครับ ตรงนี้กล้วยน้ำว้าเตี้ยนะครับนี่ตรงนี้แล้วก็ที่สูงๆก็เป็นกล้วยน้ำว้า ปากช่องนะครับ สายพันธุ์ปากช่อง วันนี้มาทำการตัดหญ้าอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ คนที่ตัดหญ้านะครับ แนะนำเทคนิคดีๆ ให้ไปลองใช้ลองทำกันดูนะครับ โดยวิธีการนี้ครับผม ใช้ใบตัดหญ้านะครับ แล้วก็ซ้อนด้วย เขาเรียกว่า วงเดือนใช่ไหมฮะตัวนี้นะครับ ซึ่งมี คนแนะนำผมมานะครับ ว่าจะสามารถ ช่วยผ่อนแรงแล้วก็ช่วยให้ตัดหญ้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ผมได้ทำการลองตัดดูแล้วนะครับ ก็ด้วยความที่ซ้อนด้วยกัน2ใบแล้วก็น้ำหนัก ที่มีการถ่วงนะครับ ทำให้แรงเหวี่ยงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ ตัดหญ้าได้ง่ายขึ้นจริงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระมัดระวังนะครับว่า อย่า ประมาทนะครับ ควรใส่อุปกรณ์ป้องกันให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ลองให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันดูนะครับ ว่ายังไงผมลองแล้วใช้งานดีเลย อยากเอามาแบ่งปันนะครับ ใช้การ ซ้อนใบตัด ร่วมกับวงเดือนนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็ทำให้ตัดหญ้าได้ ง่ายขึ้นนะครับ โอเค สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตัวไป ตัดหญ้าก่อน สวัสดีครับ